มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอะจำเป็นต้องไปเว้ย มันจะไม่อยู่ใน
อา
แพลน ผม แต่ผมต้องไปทุกครั้งเมื่อผมมาที่ Akihabara นั่นก็คือร้าน Star Kebab เว้ย
อ๋อ
อืม นะ
<chuckles>
มา มาเรื่อง Star Kebab เลยคุณแบ้ว มาครับ Star Kebab เนี่ยคืออะไรนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่า
<sighs> อา
อ่า มันเป็นเรื่องอาหารอีกแล้วก็จริงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องอาหารอีกแล้วก็จริง แต่ว่าผมอยากจะแนะนำคือมีหลาย ๆ คนเว้ยชอบสงสัยว่าทำไมคุณบอลนะครับ คุณบอลชอบมา Akihabara แล้วมาที่ร้านนี้เสมอเลย มันมีอะไรกันนะ อะไรเงี้ย อธิบายนิดหนึ่งก็คือเคบับเนี่ยมันเป็นอาหารของฝั่งแบบพวกตุรกี
อา
พวกตะวันออกกลาง อาหรับ อะไรแบบนี้นะครับ
อืม
ซึ่งมันจะเป็นการแบบว่าแล่เนื้อชิ้น ๆ มาแบบมาเสียบไม้นี้ แล้วก็แบบเอามารมควันมัน
อืม
แล้วเพื่อแล่เนื้อ ห อันนี้ออกมาเป็นแผ่น เป็นแผ่น ๆ ซึ่งอาจจะแบบเสียบไม้กิน
อา
ซึ่งไอ้เสียบไม้กินน่ะนะเรียกว่าเคบับเว้ย
อืม อืม ๆ
แต่ว่าไอ้ที่เอามาห่อแป้งแบบนี้เขาจะเรียก Doner Kebab อะไรประมาณอย่างนั้น
อืม
แล้วไอ้เมนูเนี้ยในญี่ปุ่นมันฮิตมาก อืม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแนวนี้อยู่
โกโกโก
ๆมันฮิตได้อะไร
มัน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  ญี่ปุ่นเขา ท เขา เขาชอบอะไรที่เป็นฟิว ฟิวชันแบบนี้นะผมว่า
เออ คือ
คือแค่แบบเฉย
พอเป็น
ๆ มันก็ไม่ ไม่ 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 ไม่ดึงดูดเปล่า?
เออ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะ คือเคบับมันเป็นสิ่งที่ขายดีมาก แล้วก็มันห่อแป้งกินอะไรแบบนี้ มันเดินกินได้นะครับถ้านับยุคก่อนโควิดนะ
เออ
มันเดินกินได้ อย่างตลาดอาเมโยโกะเนี่ย
อืม
แบบร้านเคบับก็จะเยอะมากนะครับ หรือแม้แต่ใน Akihabara เองก็มีร้านเคบับเหมือนกันนะครับ
อืม
รวมถึง เอ่อ ฝั่งโอเม เอ๊ย ไม่ใช่ ฝั่งโอซาก้า ไม่ใช่โอเมก้า ผมจะพูดโอเมก้าทำไมวะ
โอเมกา โอเมกา
ฝั่งโอซาก้าเองเนี่ยก็มีร้านเคบับเหมือนกัน
เออ
ซึ่งก็แบบเออ
เออ
มันค่อนข้างฮิตหลายที่เหมือนกันนะ แต่ แต่ แต่
อา
เคบับเนี่ยสำหรับผมนะ ผมว่าแม่งกินยากเว้ย เพราะอะไร
อ้าว
ก็มันห่อมาอย่างงี้ปุ๊บเนี่ย จะกินแต่ละทีมันก็จะแบบว่าซอสมันจะเลอะเทอะ เลอะปากนึกออกไหม เราก็ต้องแบบว่าเตรียมผ้าเช็ดปากอะไรมา
มันต้อง อืม
คือว่า ว่าง่ายมันเป็นของที่กินข้างนอกไม่ค่อยสะดวก
กินยาก
อาแล้วเวลาจะกินในบ้านเอง
อืม
แล้วมันก็ต้องมาระวังเลอะเทอะอะไรต่าง ๆ อยู่พอสมควร
อืม มันนี่ก็ดูไม่ออก
นะครับ
คือกัด ถ ดึ คือดูไม่ออกมันจะกัดทางไหนดีอะ คือพอมันกัดทางซ้ายหรือกัดทางขวาแล้วมัน มัน จะ โอกาสไหลมันสูงอะ กัดตรงกลางมันก็ไม่
ใช่
ไม่ถนัดในการกัดอะ คือดูแล้วมัน มันไม่ได้กัดคำเดียวแล้วมันหมดทั้งด้านกว้างไง
ใช่ ๆ
เออ ก็ อืม
อา
เหมือน
ดังนั้นเนี่ย
อืม
คือเคบับเวลาผมจะกิน
ดูไม่ออกเลยว่ากัดยังไงให้มันปลอดภัย
อะ เวลาผมจะซื้อกินเนี่ย ก็เลยแบบต้อง ต้องแบบนาน ๆ ที เออ ฟีลลิงเนี่ยกินสักหน่อย อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ว่า
กินอืม
แต่ว่าผมก็ได้มาพบกับร้านที่ชื่อว่า Star Kebab ในอากิฮาบาระนะครับ
อา
รูปต่อไปเลยคุณแบ้ว คือ Star Kebab เนี่ยมันก็คือจะเป็นร้านขายเคบับก็จริงแต่ว่ามันเป็นร้านให้นั่งกินได้ด้วย
อืม
อา
อืม
แต่ถามว่า Star Kebab นั่งกินแล้วมีอะไรพิเศษ
อา
อย่างหนึ่งก็คือ
เหรอ ร้านร้านก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไรเนาะ
เออเล็กๆ
ถ้าดูข้างนอก
เล็กๆ ที่นั่ง ที่นั่งนั่งได้แบบว่าคนแน่นๆ เต็ม เต็ม เต็มเลยนะ นับก่อน สาม อ่า สอง สี่ อ่า
อ๋อ
เจ็ดคน
แทนที่เอามาห่อ แทนที่จะเป็นห่อเป็นแป้ง
แปดเก้า
ก็เอามาใส่จานให้มันหมดเรื่องหมดราวเลย
ใส่จานกับข้าว
เออเออ
เคบับด้งเขาเรียก
เป็นเคบับด้ง เออ เค
เขาเรียกเคบับด้งเว้ยคือเหมือนกับว่าเขาเอา
เออๆ ๆ ๆ ๆ
เขาไม่ได้แค่แบบว่าขายเป็นข้าวกล่องแล้วเนื้อเคบับกับโปะกับข้าวอย่างเดียว แต่เขาเอาไปทำเป็นแบบด้งข้าว ด้งบุริอ่ะ เออ
อืม
แล้วก็แบบว่าสามารถเลือกได้ว่า เออ จะ คุณจะเอาซอสอะไร คุณจะมีท็อปปิ้งเป็นพริกอะไรแบบไหน เลือกได้หลากหลายมาก อืม
คล้าย ๆ นั่น คล้าย ๆ อะไรนะ คล้าย ๆ Subway <chuckles>
ใช่ ๆ มันจะเป็น feeling แบบประมาณนั้น แต่ว่านี่มันคือร้านเคบับไง แต่แม่งเป็นด้งอะ
อืม
ซึ่งแบบ เฮ้ย แล้วด้งหนึ่งราคาเท่าไหร่
เออ
แปดร้อยถึงหนึ่งพัน เยน
กลาง ๆ เนาะ ไม่แพงมาก ไม่ถูก
กลางๆไม่แพงมาก แล้วข้าวแม่งให้เยอะมากเว้ย ด้งมันด้ง คุณเทียบกับไอ้ ไอ้ไดโยตัวนี้มันตัวใหญ่มากเว้ย เออ แล้วด้งมันก็คือแบบด้งไม่เล็กอะ
อืม
อย่างงี้แล้วกันนะฮะถือว่ากิน
อืมอันนี้คือ Nendoroid ใช่ไหม
ได้
ขนาด Nendoroid ปกติอ๋อ
ไม่ใช่ดอย เป็น figure
ไม่ใช่ดอย เป็น fig เลยใช่เปล่า?
figure figure ใหญ่ๆเลยอ่ะ ดอยยักษ์อ่ะ
อ๋อ
อ่า ไม่ใช่ ไดโยยักษ์อ่ะ ซึ่งแบบว่า เฮ้ย ตัวมันใหญ่มากเหมือนกัน
ประมาณแก้วกลางประมาณแก้วกลางเซเว่น น้ำอัดลม เออแก้วเล็ก
ได้ไหมเออ
แก้วกลาง
แก้วกลางแล้วกัน แก้วกลางอ่าแก้วกลาง
เออนะประมาณแก้วโอ้งั้นก็ใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่นะครับผม
ใหญ่ถ้าแก้วกลางใหญ่มากเลย
อืม ซึ่งไอ้ร้าน Star Kebab เนี่ย มันขายเป็นเคบับด้งนะฮะแล้วมันกินกับข้าวได้ไง
อืม
แล้วแน่นอนว่ากินกับข้าวมีช้อนส้อมมีอะไรให้อย่างดีเนี่ย มันก็เลยกินง่ายนะครับผม อ่ะ ดู ดูรูปต่อไปเลยคุณแบล
เต็มเลย
มันจะเป็นรูปเมนูของเขา
อันนี้คือสองจานนี้คือในวันเดียวกัน แล้วก็ไปซัด สองจานนี้
คนละ คนละวันเว้ย เป็นเช้าเช้าวันจันทร์กับเช้าวันอังคาร
อ๋อตกใจ
เออ
<laughs>
นะครับ
ไม่งั้นจะเป็นซูโม่มาจินเลยนะ
นะ
<chuckles>
ใช่ ไม่ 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 กิน กินเยอะขนาดนั้นก็ก็จุกเหมือนกันนึกออกไหม
เออก็ซุก็ซูโม่ไง ซูโม่
เออ เนี่ยเขาก็จะแบบมีทั้งขายเป็นจาน ทั้งขายเป็นด้งอะไรเงี้ย ซึ่งขายเป็น ขายเป็นจานกับขายเป็นด้งก็แบบรสชาติของด้งที่ออกมาก็ไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ขายเป็นจานก็คือข้าว ขายเป็นด้งเนี่ย ซอสกับเนื้อมันจะเข้าเนื้อมากกว่า เออ เข้า เข้าไปในข้าวมากกว่าอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งถือว่าแบบ เฮ้ย เป็นร้านที่ออกมา work มากๆเหมือนกัน อืม
โอ้โฮมีตั้ง
เป็นร้านที่ผมจะแวะไปทุกครั้งเว้ยว่า เฮ้ย มา Akihabara มาโตเกียวทีไรเนี่ยต้องไปที่ร้านนี้ เพราะว่าผมอยู่โอซาก้าผมไม่มีเคบับด้งให้กินเว้ย เออ
อืม
รวมถึงอันนี้ฮะ อันนี้มุก มุก อันนี้ท้ายสุดแล้วนะฮะ
อา
ท้ายสุดของรูปนี้ รูปนี้เนี่ยมันคือ ไอจานแกงกะหรี่เบลอเนี่ย มันเป็นอะไรรู้ป่ะ
อา
มันตั้งชื่อว่า
เคบับอีก
มันตั้งชื่อว่า ออสมันคาเล
ออสมันคาเล
อ่า อ่า ซึ่งแบบว่าตอนแรกออสมันแล้วก็ search มาเฮ้ย พวกแบบจักรวรรดิออตโตมันของพวกแบบตุรกีอะไรพวกนี้ไหมอะไรเงี้ยเขาอาจจะ
เออ เดาไม่ออกเลย
เออ ซึ่งมันเป็น มันเป็นแกงกะหรี่พร้อมข้าวที่มาพร้อมกับว่าเนื้อสามแบบ เนื้อแกะ
อืม
เนื้อ เอ่อ เนื้อแกะนะ แล้วก็เนื้อวัว แล้วก็ไอเขาเรียกอะไรนะ ไอ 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 ไอแฮมเบอร์ก อ่ะ
อืม
แฮมเบอร์กเนื้อสาม
ก็เป็นเนื้อ
เนื้อสามแบบ
เนื้อแฮมเบอร์ก อืม
เออเนื้อแฮมเบอร์กสามแบบมาอยู่ใน ในจานเดียวกัน อืม
อืม
นะครับ แล้วนะฮะ แล้ว แล้ว แล้วก็แบบมีผักนู่นผักนี่มา ซึ่งแบบมันเป็นเมนูไฮไลท์ของร้าน จานเนี่ย พันแปดร้อย เยนเว้ย ซึ่งถือว่าราคาค่อนข้างสูง
อืม
แล้วผม ณ ตอนนั้นน่ะผมก็กินเว้ย แล้วผมก็ถาม ถามคนขายว่า
อา
เอ๊ย ผม ผมก็ถาม ผมก็ถามคนขายว่า เออ เอ๊ย ไม่ใช่ อ่า เล่าใหม่ เล่าใหม่ ผมอะไปกินกับเพื่อน อ่าแล้วก็ผมก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย
อา
เนี่ย ออสมันคาเลนะ เขาตั้งชื่อจากแบบอาณาจักรออตโตมันของชาวแบบว่าไอ้พวก ไอ้ไอ้ตุรกีนู่นนั่นนี่นะ
<chuckles>
ผมประวัติศาสตร์ผมก็เล่าๆ
โจขายเคบับอา
ๆ ๆ ให้เพื่อนๆฟัง นะฮะ แล้วผมก็เลยแบบว่ามันมี owner ของร้าน
อา
อ่า ที่แบบว่าเขามาชวนคุย ผมก็เลยถามว่า เฮ้ย เนี่ย ไอ้ ไอ้ออสมันคาเลของคุณเนี่ยแบบว่ามันเป็นธีมแบบว่าแบบออตโตมันอะไรงี้ใช่ไหม
ออสมันเนี่ย ออตโตมันเปล่า เออ
มันบอกว่า ไอ้เมนูนี้นะ มันก็มันก็ควักกระเป๋าตังค์มันขึ้นมาเว้ย
อา
มันคือชื่อกูเว้ย กูชื่อออสมัน กูก็แบบ
<laughs>
อ้าว ไอ้เหี้ย
แตกเพลง นี่คือหลังจากเล่าไปแล้วว่า ออตโตมันใช่ไหม?
เล่าไปแล้ว เล่าไปแล้ว แล้วแบบว่าไอ้
<laughs>
owner แม่งก็แบบว่า เนี่ย นี่ชื่อกู นี่คือชื่อผมอะ ผมชื่อออสมัน และนี่คือกะหรี่ แกงกะหรี่
เจ็บ
ชื่อของผมซึ่งก็แบบว่า
เจ็บ
อ้าว ไอ้สัตว์ มึง <chuckles> เมนูมึงเอง <chuckles> เมนูชื่อมึงเองเหรอ
<chuckles> มาจินจัง
อะไรเงี้ย
เมจิจังเดินอะไรนะ ก้มเก็บเศษหน้าบน พื้น ก้มเก็บ
อา นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ นะครับ ก็
มึงเผากูอย่างงี้เอง แล้วใครจะรู้ว่าเป็นชื่อมึงวะ
นะ
<chuckles> ถ้ามึงไม่บอก
เออใครจะรู้อะ เออ นะ แล้วก็แบบว่า
กูก็ไปถึงออตโตมันนู่นเลย
<chuckles> กูก็เข้าใจไปถึงแบบนั้น อะไรเงี้ย
นู่นเลย เออ
นะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ซึ่งก็อันเนี้ยคือร้าน Star Kebab ที่แบบว่าเป็นร้านเคบับด้ง
เออเจ๋งดี
คือเอางี้สำหรับผมนะ เท่าที่ผมหา ๆ มาดูเนี่ย เคบับที่ขายพร้อมกับข้าวแล้วมาเป็นถ้วยแบบนี้เลยอะ ผมเจอแค่ร้านนี้นะ ผมไม่ ผมไม่เจอร้านอื่นที่แบบขายเป็นแบบนี้เลยนะ ในโอซาก้าเนี่ยมันจะเจอแบบว่าเป็น เขาเรียกว่า ข อ่า อะไรนะ เคบับเบนโต ซึ่งแบบว่ามันเป็นข้าวใส่กล่องโฟม แล้วก็เอาเนื้อเคบับเนี่ยแปะบนข้าว ซึ่งผมลองแล้วแบบว่าแม่งไม่ได้ฟีลลิงแบบนี้เลย เออ
คุณ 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 หน้าคุณออสมันก็เป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนเลยใช่เปล่า ไม่ใช่ฝรั่งเนาะ
เออ เป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนแบบว่ามี
แบบ แบบยุโรปนู่นเลยยุโรปตะวัน
ความ มีความแบบว่าแขกขาว
นู่นเลย ยุโรปชายแดนอ๋อ
แขกขาวตาเข้ม ๆ หน่อยไว้หนวดแบบว่าเป็น เป็นโอจีซังเท่ ๆ อย่างงี้แล้วกันเออเป็นแบบนั้น
เย ดอืม
เป็นแบบนั้นนะครับ โอจีซังเท่ ๆ กวน ๆ อะ เออ แบบแล้ว
<chuckles> ก็สมควรเลย <chuckles> ตั้งชื่อเมนูกวนตีน <laughs>
แล้วก็กวนตีนอะ เออ แล้วถ้าแบบช่วงก่อนโควิดนะ เวลาแกยื่นด้งนะ แกแม่งจะแบบกวนตีน
เออ
คือยื่นด้งปุ๊บ พอจะรับปุ๊บ ชักด้งกลับ ไอ้ห่า อะไร อย่างเงี้ย แบบนึกออกไหมคือแบบว่า
<chuckles>
ไอ้เหี้ย กูจะกินข้าว มึงจะมาเล่นอะไร
ฉันเล่นมึงเหรอ <chuckles>
เออเพื่อนเล่นเหรอ อะไรเงี้ย มันจะเป็นฟีลลิงแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
เออ เออๆเจ๋งดีๆ โอเคเออ
นะครับ
ๆ ก็แนะนำหน่อย
อะอันนี้
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนของ อันนี้ อากิบะใช่ไหม?
Akihabara ครับผม อยู่ซอยข้าง
เออ
ๆ ซอย ซอยเดียวกับ ส ไอ้ อะไรงี้ ริมถนนมันจะมีไซซีเรียะอยู่ร้านหนึ่ง
อืมอ๋อไซเซนะ
ในซอยตรงไซ ตรงซอยที่อยู่ข้างไซซีเรียะ ตรงเข้าไปก็เห็นภาพวิวร้านตัวนี้เลยนะครับ
อืม ก็ได้ ก็เอาไซเซเป็นจุด กำ จุดเริ่ม น่าจะเห็น
นะก็ลองดูลองดูผมว่าหลายคนถ้าถ้าชอบแนวนี้น่าจะประทับใจกันนะฮะอันนี้ผมแค่อยากมาแนะนำเฉยๆว่าทุกครั้งผมต้องไปร้านนี้แล้วหลายคนเนี่ยจะมาแบบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณบอลคุณบอลแบบว่าคือคุณบอลติดใจร้านนี้อะไรมากมายขนาดนั้นผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยคือมันมันพิสดารจริงๆนะเว้ยกับการที่แบบว่าเราจะกินเคเคบับเป็นแบบว่าไอ้แป้งห่อข้าวอะไรอย่างงี้แบบมันก็ไม่ได้อะไรแบบนั้นไงนึกออกป่ะเออประมาณนั้นแหละ
โอเค อืม <chuckles> โอเค
นะครับ